นะ สองจุดหนึ่ง ถ้าถือหุ้นนั้นไปยาวเลยตลอดชีวิตไปเลยวงเล็บถ้าธุรกิจมันไปได้เรื่อยๆ
ครับ ครับ
ถ้าพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนวงเล็บเหมือนอย่างคุณปู่ถือโค้กหรือหุ้นแบงก์
ครับ
แล้วปันผลมันก็จะโตตามราคาก็จะโตด้วย
ใช่
ไม่ต้องขายเน้นซื้อสะสม แต่อีกใจหนึ่งที่คิดก็คือ
ครับ
สองจุดสอง ราคามันสูงเกินมูลค่าปัจจุบันไป ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับว่าถ้าเราขายเรารับปันผลล่วงหน้า แปดถึงสิบ ปี
ครับ
วงเล็บเพราะปันผลเฉลี่ยต่อปี เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ความกังวลใจคือถ้าเราขายแล้วได้เงินสดมาเรามีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อหุ้นดีแบบนี้ได้ในราคาถูกได้อีกหรือช่วยแนะนำหน่อยครับแบบไหนดีกว่าวงเล็บปลออายุ
ครับ อืม โอ้
ยี่สิบ ต้นๆไอ้ยะ <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา <clears throat> เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนต้องขอชมเลยนะครับ <clears throat> เป็นคำถามของคนที่เข้า เข้าใจการลงทุนจริงๆนะครับ
ครับ
เอ่อ พี่จะบอกว่าแนะนำแบบนี้ครับ อันเนี้ยเป็นคีย์ที่สำคัญเหมือนกันว่า สองจุดหนึ่ง เราถือไปตลอดเลยนะครับ หรือ สองจุดสอง เนี่ย เอ้ย ขายทำกำไรแล้วจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรต่อดี อันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีมากๆ เพราะว่าอย่างนี้ ปกติเนี่ย นี่คือเหตุผลเลยเบิร์ตว่าทำไมอ่ะ วี ไอ อย่างที่เป็น Active อ่ะ อย่างพี่อย่างเงี้ยนะครับ พี่ถือว่าเป็น Active Active ก็แปลว่าเรายังทำงานอยู่ทุกวันนี้นะครับ พี่เป็นนักลงทุนเต็มเวลา ทำไมพี่ถึงยังต้องทำงานทุกวันอยู่ เหตุผลก็คือข้อ สองจุดสอง ของน้องเลยว่า พี่ทำงานเนี่ยเพื่อศึกษาหุ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เพื่ออะไรเพื่อหาหุ้นเนี่ยมาไว้ใน ใน ในเขาเรียกอะไรนะ ใน waiting list อะ ไว้รอก่อน
อ่า
อ่า ไว้รอก่อนประมาณนี้ว่าเผื่อว่าในวันหนึ่งเนี่ยหุ้นที่เราซื้อไปเนี่ยบางทีเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นไป overprice มากๆ ย้ำต้อง overprice จริงๆนะ
อืม
ต้อง overprice จริงๆนะ พี่บอกก่อนนะ มันจะคนละประเด็นกันนะ คือที่ฟังคำถามเมื่อกี้ไม่มั่นใจว่าเข้าใจถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คือน้องบอกว่าการที่ราคาหุ้นขึ้นไป ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่บอกก่อนนะครับว่าการที่ราคาหุ้นขึ้นไป ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้แปลว่าหุ้นน่ะขึ้นไปเกินมูลค่าเหมาะสมเสมอไป เพราะราคาเดิมเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่า under value มากๆก็ได้ จริงไหม
เขาใช้คำเขาใช้คำว่าราคามันสูงเกินมูลค่าปัจจุบัน ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้อันเนี้ยถึงบอกว่า
น่าจะหมายถึง
ถึงบอกว่ามันมันมันไม่จำเป็นไงว่า ว่ามันจะต้องเป็นเกินราคาเหมาะสมจริงๆหรือเปล่าเบิร์ดนึกออกปะอ่ามันคือต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยหุ้นน่ะมันมีอนาคตก็จริงแต่ว่าราคาที่เราซื้อมันถูกมากพอมันถูกมากปุ๊บมันก็ต้องขึ้นไปที่แฟร์ก่อนน่ะนึกออกปะบางทีการขึ้นไปที่แฟร์เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันกำไรได้
อืม
หนึ่งถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆใช่ปะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าราคาหุ้นเกินพื้นฐานไง
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่เกินพื้นฐานนะส่วนตัวพี่ก็ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายแต่ในเวเวที่สองคือถ้าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปเกินมูลค่าพื้นฐานต่างหากอันนี้ต่างหากที่เป็นปัจจัยที่พี่อาจอาจจะตัดสินใจขายได้แต่ต้องเกินขึ้นไปเยอะมาก
ครับ อ่ะสมมุติว่า อันนี้ผมเดาใจนะว่าเหมือนน้องเขาหมายถึงกรณีหลังนะ
ๆโอเค
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็
ได้ ก็อาจจะ
เกินเนี่ยกลัวเกินล่วงหน้าไปแปดถึงสิบปีละเพราะว่าเฉลี่ยปันผล เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเป็นหุ้นอิ่มตัวใช่ไหมฮะกรณีนี้
ใช่ อาจจะหมายถึงกลุ่มนั้น
เออ ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็คือพี่ก็ขายถ้ามีหุ้นอื่นที่
ขายใช่แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่อย่าลืมว่าพี่ทำงานตลอดเวลาดังนั้นพี่จะมี waiting list ของพี่อะเยอะ เช่น พี่มี waiting list คือคือหุ้นที่เราอยู่ในตะกร้าเราอะจะมีหลายตัวอยู่แล้ว มีมีเป็นร้อยอะของพี่อะนะครับ คือทำมานานแล้วเออลงทุนมานานแล้วต้องมีเป็นร้อยอยู่แล้วอะนะครับเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าหุ้นที่อยู่ใน waiting list จริงๆอะคือหุ้นที่พร้อมซื้อนี่มันเป็นแบบนี้หุ้นที่พร้อมซื้อจริงๆอะมีไม่กี่ตัวหรอกแบบสามตัวสี่ตัวประมาณนี้ที่รออยู่นะรออยู่เป็น
อืม
waiting list อยู่อย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าขายปุ๊บพี่ก็จะแบบพร้อมเลยไงพี่จะสามารถมาซื้อหุ้นตัวใหม่ได้เลย ประมาณนี้
อืม
ครับ
อ่าดังนั้นน้องน่าจะได้คำตอบแล้วว่าควรต้องไปทำอะไร <laughs> ก็คือต้องไปหาหาหุ้นเพิ่มนี่เอง
ใช่ ใช่ต้องเตรียมตัวไว้ใช่
อ่าแล้วยังมีคำถามที่สาม